ค่ะนอกจากเราจะได้ความรู้เรื่องการทอผ้าไหมยกทองจันโสมาที่ในบ้านอาจารย์วีรธรรมร่มรื่นแล้วก็จะมีร้านค้า ที่อยู่ร้านด้านในบ้านอาจารย์นะคะอยู่ร้านเดียว แล้วก็ราคาเท่าๆกับตลาดนัดนะคะต่อรองกันได้อาบน้ำยาแล้วทั้งนั้นเลยถ้าสนใจก็ มาซื้อกันได้จะเป็นสีธรรมชาติสำหรับที่แพทถ่ายทำอยู่นี้นะคะ ราคาเบาๆ ใครที่มาเที่ยวสุรินทร์เป็นนักท่องเที่ยวที่ลงมาจากรถทัวร์เมื่อกี้ก็ได้ซื้อเท่าราคาตลาดนัดนะคะก็อุดหนุนได้ต่อรองกันได้เช่นเดียวกันมีผ้าคลุมไหล่มีผ้าพันคอ มีผ้า แต่ทำเหมือนบาติกเนาะแต่ว่าเป็นผ้าคลุมไหล่ แต่ว่าเป็นสีเคมีนะดูจากสีสดๆนี้ใช่ไหมคะ ค่ะแต่ว่าในส่วนตรงนี้แวบค่ะแป๊บนึง ตรงนี้ก็จะเป็นสีเคมีสีธรรมชาติเป็นผ้าไหมลายระเบิก ลายโฮข้างบนนะคะ แล้วก็ลายขอลายหมีขั้น ขอเจ้าฟ้าลายแก้วชิงดวงตอนนี้ไกด์แพทเก่งแล้วเด้อ แล้วก็ลายนาคีนะคะแล้วก็ เป็นผ้าไหมย้อมสีธรรมชาติอยู่ด้านล่างนะคะซึ่งก็อย่างที่บอกค่ะราคาก็อยู่ที่ประมาณ 3,000 อัพแล้วแต่การทอซึ่งก็เท่ากับราคาตลาดนัดก็มาให้กำลังใจที่นี่ได้ถ้าท่านมาเที่ยวสุรินทร์แล้วมาชมบ้านอาจารย์วีรธรรมนะคะร้านค้าที่อยู่ข้างในร้านแรกนะคะที่เห็นอยู่นี้ก็ราคาเบาๆนะคะมาให้กำลังใจมาดูกันนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสรงไหมสรงสีหวานนะคะแล้วก็ผ้าไหมตระกูล3ตะกอ ส่วนใหญ่จะอาบน้ำยาเพื่อให้คุณผู้ชมที่เดินทางมาทั่วไทยเนี่ยได้นำไปสวมใส่ได้เลยอาบน้ำยาก็แปลว่าเป็นการล็อกสีเบื้องต้นมีความมันวาวนะคะต่อไปก็ไปซักเอง ผ้าไหมนะคะอย่าโดนแดดนะคะอย่าโดนแดด ตากในที่ร่มแล้วก็รีดตอนหมาดๆผ้าไหมจะรีดง่ายนะคะนี่ก็จะเป็นผ้าไหมขวามือจะเป็นลายสมอนะคะแล้วก็เป็นผ้าสรงไหม จะเป็นสรงสีหวานนะคะ ค่ะนี่เป็นบรรยากาศของในบ้านอาจารย์นะคะที่มีร้านอยู่หนึ่งร้านด้านนอกก็จะมีร้านค้านะคะที่ขายเกี่ยวกับ ผ้าไหมนะคะแต่ถ้าผ้าไหมอาจารย์ วีรธรรมจะเป็นออเดอร์นะคะที่ต้องสั่งทอเท่านั้นมูลค่าหลัก แสนนะคะแต่นี้ก็คือหลักพันต้นนะคะก็ราคาเบาๆมีร้อยดาวมีปากกาตรอปมีโฮ มีดาวกระจายนะคะ นี่ค่ะลายยอดฮิตติดชาที่คุณผู้ชมรู้จักดีจ้า
อันนี้เขาเรียกอัก
นี่ค่ะแล้วเรามาดูของฝากค่ะนี่ก็คืออัดที่ปั่นได้เส้นไหมเนาะ
อันนี้กง ค่ะ
แล้วก็
อันนี้กง
อันนี้ก
ปันไหม
งปั่นไหมแล้วก็กระสวยนี่นะคะ
โตกุนเจก็สวย
พวงกระเจียงกุนสวย นี่ค่ะซื้อในปริมาณที่มากนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศร่มรื่นในบ้านอาจารย์วีรธรรมนะคะเดี๋ยวไปชมด้านนอกต่อ ที่มีร้านค้าอยู่ด้านนอกนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ